สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ ช่างเอสแอร์บ้านนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตในการ แฟร์ท่อทองแดงเพื่อประกอบในการติดตั้งแอร์นะครับ อุปกรณ์หลักๆมาเริ่มกันเลยครับ ที่เราจะรู้จักนะครับก็คือ ตัวนี้ครับคัตเตอร์ตัดท่อ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ตัวจับท่อทองแดงอ่า แล้วก็ตัวแฟร์ท่อนะครับ เป็นเพลาลูกเบี้ยวนะตัวนี้เป็นลูกเบี้ยวครับ แล้วก็ท่อทองแดงทีนี้ท่อทองแดงก็มีหลายขนาดวันนี้ผมจะยกตัวอย่างมาแค่สามขนาดนะครับ ท่อสองหุ่นนะครับนี่ครับขนาดท่อสองหุ่นท่อทองแดงสองหุ่น อันนี้จะเป็นท่ออัดนะครับ เป็นท่อไฮนะครับท่ออัดท่อไฮนี่ครับขนาดสองหุ่น ขนาดต่อมาสามหุ่นนะครับอันนี้ จะเป็นส่วนมากในแอร์เล็กจะเป็นท่อท่อ low นะครับท่อกลับนะครับ แล้วก็สี่หุ่นนะครับวันนี้ก็เอามาสามขนาดพอครับ สองสามสี่ วัตถุประสงค์ในการแฟร์ท่อนะครับก็เพื่อจะให้ ตัวที่เราแฟร์ประกบกับ อยู่ในหัวแฟร์ตัวนี้นะครับลักษณะท่อก็จะอยู่ใน อย่างนี้ครับเวลาแฟร์ไปเพื่อประกบในการต่อท่อทองแดงครับหัวหัวมันจะอยู่ในประกบกันแล้วขันกวดน็อตให้แน่นครับ อย่างนี้ครับ ผมจะเริ่มในการแฟร์เลยนะครับ การแฟร์ในขั้นตอนการแฟร์เราก็วัดขนาดท่อทองแดงว่ายาวเท่าไหร่ ที่จะมาเข้ากับหัวที่เราจะประกบกันนะครับพอเราได้ขนาดเราก็ ใช้คัตเตอร์ตัดท่อนะครับให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วก็สวม สวมหัวแฟร์เข้าไปก่อนนะครับ สวมหัวเข้าไปพอสวมเข้าไปอย่างนี้นะครับท่อจะเป็นลักษณะยาวๆออกไปนะครับ เราก็มาเลือกขนาด สามหุ่นก็สามทับแปดนะครับใช้ตัวนี้ล็อกท่อตึ้ง เห็นโผล่มาประมาณ โผล่จากขอบนี้ประมาณหน่อยนึงครับ โผล่จากขอบนี้ประมาณหน่อยนึง กดลงไปแล้วทีนี้ก็ใช้ตัวตัวที่จะแฟร์นะครับเนี่ยลักษณะอยู่อย่างเงี้ยนี่ผมถ่ายตอนกลางคืนอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับ นี่ครับ แล้วก็คลายตัวที่เรา ใช้ชุดที่เราจะแฟร์นะครับ ออกนะครับ เพื่อจะเข้าได้ครับ ประกบเข้าไปนะครับ ประกบเข้าไป ยังไม่เข้าเราต้อง เลื่อนเข้าให้ตรงตรงล็อกนะครับ พอเข้าตรงล็อกเสร็จแล้วก็ล็อกตัวนี้นะครับ กับชุดจับครับ เพื่อจะให้มันแน่นครับ ไม่ให้ไม่ให้ท่อแรงเคลื่อนลงนะครับ อ่านี่รูปลักษณ์ลักษณะเป็นอย่างนี้ สักพักเราก็หมุนเลยครับ หมุนกด เพื่อจะบานท่อนะครับ เพื่อจะแฟร์ท่อให้มันบานออกนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้เราก็ กดเข้าไปแล้วครับ มันก็จะหมุน บานออกให้เรานะครับ ปึ้ง พอถึงจังหวะ จังหวะที่มันได้ขนาดของ แนบกับร่องปากนี้แล้วครับ ได้ขนาด แล้วตัวข้างบนมันจะเป็นฟรีนะครับ จะดังกึก นะกึกโอเคแสดงว่าได้แล้ว เราก็หมุนออกมาหมุนกลับครับหมุนมาทางซ้ายมือนะครับ ทางซ้ายตึ้ง เสร็จคลายคลายตัวล็อกนี่ครับคลายออก แล้วก็ดึงตัว ชุดแฟร์ครับ แล้วก็ทางตัวนี้ออกหนึ่งอ่า ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ จะปะ นี่ครับ เวลาประกบกันกับข้อต่อ นี่นะครับ จะประกบอย่างนี้ ทีนี้เราก็กวดเข้าไปเลยครับ กวดเข้าไปเอามือกวดเข้าไปก่อน สักพักก็ ใช้ประแจเลื่อน หรือ ประแจตามขนาด ไซส์นี้นะครับ กวดสองตัวให้มันแน่นเลยนะครับ พอเราแวกก้ามเสร็จ เปิดระบบน้ำยาเสร็จ เพื่อความแน่ใจเราก็ต้องเช็คตามข้อต่อนี้อีกทีหนึ่งครับ ว่าแอร์ เราติดตั้งไปจะรั่วไม่รั่วนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ ผมก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใด สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วกด กดให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำเกี่ยวกับ งานติดตั้งแอร์ ในขั้นตอนต่างๆให้ดูอีกนะครับครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ